ที่เข้าใจผิดมากสุดก็คือ mindfulness หรือการเจริญสติเนี่ยเป็นการที่เราต้องตั้งใจ
อืม
ไปนั่งขัดสมาธิหลังตรงหลับตา
อืม
อืม
อยู่กับลมหายใจโดยไม่วอกแวกต้องตั้งใจมากๆ แต่ความจริงเนี่ย การเจริญสติไม่ใช่การทำ แต่เป็นการอยู่กับลมหายใจ เป็นการที่เรา ยอมแพ้นะเราซีโรราบกับความไม่มีสมาธิของเรา กับความที่เราเป็นคนช่างตัดสิน และอยู่กับมัน อยู่กับลมหายใจเข้าออกช้าๆ มันคือการใช้ชีวิต อีกอย่างหนึ่งที่คนเข้าใจผิดก็คือ mindfulness ต้องทำใจให้ว่าง ถ้าเกิดว่าเราคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะล้มเหลว แต่ในความเป็นจริงแล้วนะฮะ การฝึกสมาธิเนี่ย ทุกคนจะมีความคิดเข้ามา เราจะหลุดไป เราจะหลุดลอยจากลมหายใจไปจะมีความคิดเข้ามาแทรกนะ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราแค่รู้ทันเท่านั้นเองว่าอ๋อ ใจเรากำลังลอยไปคิดสิ่งนี้อยู่นะ อย่างมีสติเนาะ และเราเนี่ยดึงใจตัวเองกลับมาอย่างใจดี เราไม่ว่าตัวเองนะ เป็นเรื่องปกติที่เราไปคิดถึงอาหารมื้อเย็นอีกแล้ว
อืม
เราค่อยๆดึงใจตัวเองกลับมาที่ลมหายใจอย่างใจดี อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
อืม